ชายคนหนึ่งเดินอยู่ในป่า ทันใดนั้น ลูกหมาป่าตัวเล็กๆ ก็โผล่มาดึงขากางเกงของเขาอย่างแรง มันดูร้อนรน เหมือนต้องการพาเขาไปที่ไหนสักแห่ง ด้วยความสงสัย เขาจึงตัดสินใจเดินตามมันไป ฝ่าผ่านพุ่มไม้หนาทึบ จนมาถึงขอนไม้กลวงแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาพบแม่หมาป่าซึ่งกำลังจะสิ้นใจ นอนอยู่กับลูกน้อยอีกหลายตัว ทั้งหมดสั่นเทาและหิวโหย ชายคนนั้นไม่ลังเลเลย เขารีบกลับไปนำผ้าห่มและอาหารมาให้ครอบครัวหมาป่า แม่หมาป่ามองเขาด้วยแววตาอ่อนโยน ราวกับกำลังพูดคำว่า “ขอบคุณ” หลายสัปดาห์ผ่านไป ลูกหมาป่าตัวเดิมกลับมาหาเขาที่ประตูบ้าน และมันไม่ได้มาคนเดียว พวกมันกลับมาทุกวัน ชายคนนั้นให้อาหารพวกมันเสมอ ขณะที่โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ของเขาก็เล่นกับลูกหมาป่าอย่างสนุกสนานในสวน วันเวลาผ่านไป ลูกหมาป่าเหล่านั้นเติบโตขึ้นเป็นหมาป่าตัวใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ยังคงมาเยี่ยมเขาและเล่นกับสุนัขของเขาเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน จนวันหนึ่งเขาเดินเข้าไปในโรงนา และเห็นพวกมันทั้งหมดนอนพักอยู่บนผ้าห่มผืนเดิม ผืนที่เขาเคยใช้ช่วยชีวิตแม่ของพวกมันไว้ในวันนั้น จากคนแปลกหน้ากลายเป็นผู้พิทักษ์ พวกมันเลือกเขาให้เป็นส่วนหนึ่งของฝูง และไม่เคยจากไปอีกเลย